อุ๊ย คู่นี้หรือจะมีข่าวดี ล่าสุดปล่อยภาพคล้ายพรีเวดดิ้ง เรื่องหัวใจตอนนี้กำลังแฮปปี้แบบสุดๆสำหรับธัญญ่าอาร์สยามกับอาโล่เวียงแก้ว แฟนหนุ่มชาวลาว ล่าสุดธัญญ่าอาร์สยามได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมคู่กับอาโล่คล้ายเป็นภาพพรีเวดดิ้ง หลังจากที่ภาพนี้ถูกปล่อยค่ะก็มีแฟนคลับเข้ามาถามมากมายว่าธัญญ่าจะแต่งงานแล้วหรอ ก่อนหน้านี้ธัญญ่าได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าวางแผนอายุ ยี่สิบเก้า ปี เตรียมพร้อมมีครอบครัวหวานขนาดนี้จะมีข่าวดีให้ได้เฮเมื่อไหร่นะ หรือภาพเซตนี้จะเป็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้งของธัญญาและอโล คงต้องรอฟังจากปากของทั้งสองคนเองจะดีกว่าจ้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ